เริ่มเลยมาแล้ว
มาแล้ว
จิกตาใส่กล้องเลยค่ะ
วันนี้นะคะจักเลยว่าเรา เล่นตลกค่ายปลาคาร์ฟกัน วันนี้เรามาค่ายจริงแล้ว
ตลกตลกขายได้เท่าไหร่คะเมื่อวาน
ตลกตลกเลยว่าค่ายไปเกือบ20ตุ้ง เกือบ20ตุ้งเลยแล้วว่า
ขายดีของเขาดีอะนะ
ปลาคาร์ฟน่ารักน่ารัก ตัวอ้วน นิ่มๆเอากลับบ้านน่ารักน่ารัก
โอ้ย
กำลังหาแม่ใหม่ หาแม่ใหม่อยู่นะคะหาแม่ป้อนนมให้อยู่ตอนนี้ไม่มีคนป้อนนม
<laughs> เลี้ยงง่ายแล้วนะ
หาคนป้อนนมให้อยู่
โอ
เลี้ยงไม่ยากค่ะกินอาหารปลาซากุระยังไงน่ารักเป็นปลาสวยงาม
้ เลี้ยงไว้ที่บ้านเป็นปลามงคลได้นะปรับฮวงจุ้ยได้นะคะ
เลี้ยงได้ค่ะเลี้ยงได้ เราจัดโปรนะคะเราจัดโปร
ว้าว
มีบริการส่งถึงบ้านเฉพาะวันนี้และพรุ่งนี้เท่านั้น
อืม
ถุงละ100นะคะ
ว้าว
ปกติ ขาย200แต่วันนี้เราไม่ขาย200นะคะเราขาย100เท่านั้นค่ะ
เย่โอ
รีบนะคะรีบนะคะ
้
เดี๋ยวหมดอดเลี้ยงปลาสวยงาม น่ารักนะคะแม่ค้าก็น่ารักปลาก็น่ารัก
<laughs>
ดูได้ดูได้สวยๆทั้งนั้น
สวยๆเลยโห สวย น่ารักจริงๆด้วย
กำลังหามาดใหม่อยู่
สีขึ้นแล้วอ่ะ
เมคาแรกไม่ค่อยจัดแล้วนี้ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นเมคาตื่นเต้นแรกไม่ค่อยจัดแล้ว
เล็บสวยมาก
บานไม่อยู่
<laughs> อ่าสวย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 
สวยสวย
ได้อีกสัก 20-30 ถุง
สั่งกันได้นะคะ รออยู่รออยู่รอออเดอร์อยู่นะคะ
โอ้
ถ้าหลังจากพรุ่งนี้แล้วมารับเองได้ที่ศูนย์วิจัยประมงของทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งใหญ่นะคะ แต่วันนี้พรุ่งนี้ส่งให้ได้ค่ะ
เนี่ย หนึ่งถุงคือสองโคมนี่นะคะ
1ถุงคือ2โคมนี้นะคะ200ตัว100บาท
เจโอ้เย่เย่เย่
200 ตัว 100บาทนะคะ200ตัว100บาท รีบจองนะคะเดี๋ยวหมดนะ ขายถูกถูกมาก
อืม
นี่ดูนะดูนะตัวสวยๆ
ดูดูดูน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักโอ
อืม ภาพชัดมากเลยกล้องนี้
้ กล้องสวย กล้องสวยถ้าเห็นตัวจริงอย่าวิ่งนะคะ
<laughs> โอ้สวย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 
สั่งนะสั่งนะ100 บาท100 บาท200 ตัว
ถุงใหญ่มาก
ปกติตัวละ1 บาทนะคะ
ดุกดิกดุกดิก
ตอนนี้เหลือตัวแค่50 สตางค์ถูกมาก ไม่มีที่ไหนขายเลยนะคะนอกจากที่นี่ รีบนะรีบนะ ใครอยู่ข้างหน้านี้ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ ไม่มีใครมาช่วยน้องทำมาหากินเลยนี่ ที่ได้กินข้าวนะวันเย็นนะ ไก่ปลาได้เดี๋ยวเราได้ไปกินข้าว ถ้าไก่ปลาไม่ได้ไม่มีน้ำมันกลับรถแล้วนะ นั่นเลยไม่มีน้ำมันกลับรถนะไม่ใช่ไม่มีน้ำมันใส่รถกลับบ้าน
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
น่ารักเร่ง น่ารักเร่งนี่ นี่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  บริการส่งถึงบ้านบริเวณใกล้เคียงทุ่งสางบางรูปทุ่งใหญ่นะคะ เก้าอี้เร่ง ถึงส่งนครศรีประแรงรถตู้ว่าเลย นี่นี่นี่
สองโคมนี้เลยนะคะ
สองโคมสองโคมค่ะมาเร็ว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 
ราคาจัดโปร
มาเร็ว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 แม่ค่ะยี่ได้ไปกินข้าวแล้ว นี่ใครปลาเด็กผมนี่ไม่ได้ก็ไม่อยากให้กินข้าวนี่มาเรียนกับก็แม่จะกอดกันแล้วนี่ ช่วยตาช่วย อย่านั่งยิ้มเลยช่วยกันช่วยกันช่วยกันทำมาหากิน มาเรียนค่ะมาเรียน ออนไลน์มาเรียนไลฟ์สด ค่ายปลาเราไม่มีผลิตภัณฑ์มาวันนี้ประมงบังคับไอ้ไก่ปลา แต่ถ้าเรื่องไก่นานี่ไม่ต้องเล่นได้อยู่ประจำ นี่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 
อ่าน่ารัก
สวยๆน่ารักน่ารัก
อู้น่ารักจริงๆนะ
น่ารักนะคะ
อืมไม่ได้บังคับนะ
ปลาครับปลาพูดเพราะน่ารัก
อ๋อ น่ารักจังเลยอู้น่ารักน่ารัก
ปลาพูดเพราะปลาครับปลาครับ ครับตลอด
ครับผมครับผม
ปลาครับ โอ้ยมีคนดูเป็นพันเลย โอ
ผ่านหก้
ยตะบันหก เป็นไปได้
ชะโงกแหลกกันนะ <laughs> แม่ค้านี่ร้ายจริงอะ
เป็นไปได้คนดูตั้ง1,600มีเพื่อนอยู่200
ไปดูในห้องหน่อยซิสภาพตอนนี้นะคะนักเรียน
บรรยากาศบรรยากาศ ดูบรรยากาศในห้อง
บรรยากาศ ป๊าดเนาะ
มีแต่คนจอยทำมาหากินตรงนี้
เขา แอดมินเป็น10โอเคนะ
แบ็กเมย์เราแล้วนุ่งข้างล่าง
แอดมินเป็น10
ค่ะ
ร้านนี้นี่แอดมินเยอะนะนี่ค่ะแอดมินกำลังนั่งทำงานกันอยู่นะคะโอ้โห
นี่ แอดมินเยอะมากนี่นั่งรับออเดอร์ล้นแล้ว
ตอนนี้มียอดสั่ง
มา
สัก 200ได้แล้วมั้ง
ค่ะ แชร์ไป200 แชร์
200 ตัวนะ
ตอนนี้ได้202ถุงแล้วค่ะ
200 ตัว
ได้200นี่2ถุงแล้วนะ
เอกสุรีสิกิวัฒน์200ตัว100 บาทนี่คือสั่งแล้วเนาะพี่เอกสุรีสั่งมาใช่ไหมจ๊ะ
สั่งนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปส่งนะคะ
ได้ออเดอร์แล้วนะได้กินข้าวแล้วนะคะ อนุญาตให้กินข้าวแล้วนะคะ
ได้กินข้าวแล้วได้กินข้าวแล้วอุ้ย ได้กินข้าวเร็ววันเย็นนี้
มียอดมาละ ขายต่อขายต่อคนดูกำลังเข้ามาค่ะขายต่อขายต่ออย่าหยุดค่ะ
มาเร็วๆยกข้างหน้าข้างหน้าอย่าขึ้นมาช่วยทำมากินเร็วๆ เดี๋ยวออเดอร์
ดูปลาอีกทีดูปลาอีกทีไหนไหนไหน
นี่หลังจากนี้ก็
จะได้ปลาแบบไหนไปคะ
ถักแชทส่วนตัวมาได้นะ
ปลาสวยจังเลย
ถักแชทส่วนตัวได้นะคะ
ว้าว เอาไปเลี้ยงบ่อหน้าบ้านเลยนะคะเลี้ยงง่ายให้กินซากุระ
อย่างสวยๆกินซากุระ น่ารักน่ารัก
อืม จัดไปค่ะหน้าสำนักงานก็ได้นะคะปรับฮวงจุ้ย
มาเลยมาเลย จัดไปจัดไปหน้าสำนักงานเกษตรอำเภอได้นะหน้ากศนได้นะ หน้าพศได้นะหน้าอำเภอ เลี้ยงปลาสวยงามสวยๆมาค่ะถึงละ100นะคะ
อืม สุดยอดเลยจ้าขอบพระคุณมากค่ะพี่เอกสุรีนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณออเดอร์นะคะ
คือเขากดไลค์ให้แล้วนะในที่ว่าเขาสั่ง
อ๋อปักหมุดไว้เลยนะคะลูกค้าซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
กดไลค์ให้แล้วคือลูกค้าที่ซื้อ
ไม่ใช่ต้องไปไม่ใช่ต้องไปมาเฮ้ย
พี่แม่นพี่แม่นพี่แม่นเข้ามาแล้วเหรอ
ไม้ปักหมุด พี่เม่นพี่แม่นอ่านเรียก
พี่แม่นพี่แม่นสนใจไหมคะ พี่แม่นช่วยน้องตะมากินนิดตี้
อ่านเรียก
นี่ปลาช่วยป่าไปเลี้ยงหน้าสำนักงานป่าไปเลี้ยงไว้ที่บ้านให้ลูกได้เล่นได้ลูกได้เล่
ปะอุยปะอุยทักปะอุย
อุ้ย อ๋อป้าปุ้ยป้าปุ้ย
อ๋อปะปุย
สนใจไหมป้าปุ้ยสวยล้านนิดตา ช่วยทำมากินนิด มาไล่ค่ายปลาเลยนี่ ช่วงนี้หน้าแรงยึดย่างไม่มีอ่านตามนี้ มาไล่ไข่ปลาคาร์ฟเร็ว จ่วยยิตา ทุ่งรอยทุ่งรอยทุ่งรอย200ตัว
เนี่ย
เฉพาะในไลฟ์นะคะ
สองคมนี่แหละค่ะสองคมนี่เลย
เฉพาะในไลฟ์นะคะ
สองคม
200 ตัว100บาท ย้ำนะคะ200ตัว100บาท รีบนะรีบนะ
ไม่บอกทีเดียวคุกคุมทั้งนั้น
อะไรนะ
พี่แม่นวะไม่บอกทีเดียวคุกคุมทั้งนั้น
แค่พูดเลยแค่พูดเลยโกงน้องนาน
อย่างนี้น้องเต้าผี
ได้เอาปลาคาร์ฟไปเลี้ยง
เข้าไปเล่นน้องวันอยู่น้องเต้าผีเข้าไปเล่นน้องวันอยู่ บอกตาผิวผิว
ปิวปิวอุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อยค่ะ น่ารักน่ารักดูอ้าปากหาอาหารใหญ่เลยไม่มีอาหารให้กินด้วย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วนี่น้องเหนื่อยแล้วนี่
อเมริกาเหนื่อยไหม
เมการทองรองอยู่นานแล้ว
โอ้โห
น้องเหนื่อยแล้วนี่อาปากหาอาหารบอบแล้วไม่มีคนให้อาหารที่นี่ห้าคนให้อาหารอยู่ รีบนะรีบนะ อุ้ยคนเยอะเขตร่องพันแล้วเขตร่องพันแล้ว คนเขตร่องพันแล้วนะ คนมากจัง คนมากจนไม่รู้จีเล่นไงเล่นแบบนี้
แชร์แชร์แชร์
ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ